สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูม้าเงินนะครับม้าเงินที่มันไข่นะครับ มันวางไข่ไปแล้วนะครับ ไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็ไข่นะครับ ลูกมันก็ผมปล่อยลงนี้แล้วครับ ลูกมันนี่นะครับ นี่ลูกผมปล่อยเข้านี้นะครับ เป็นคอกอนุบาลนะครับ ผม นะเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ นะ ม้าเงินนะครับ มีม้าเงินม้าทองนะครับ ผมนะมีหลากหลายนะครับ หลากหลายชื่อหลากหลาย พ่อแม่พันธุ์นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับถ้าเข้าใกล้ค่อนข้างจะตื่นนะผมว่า นะครับผมนี่นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ให้ดูประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าผมใส่เสื้อนะครับ ค่อนข้างจะ สีสดเกินนะครับเขาก็ค่อนข้างจะบินนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไข่แล้วนะครับ2ใบนะครับผม อันนี้เป็นม้าเงินนะครับมีเชื้อแน่นอน 100% นะครับพวกนี้เป็นตอดินหมดเลยนะครับเป็นตอดิน นะครับแต่ก็ ฝากติดตามนะครับชุดนี้ด้วยนะครับอุ้ยเนี่ยนะครับสาเหตุที่นกออกนะครับ เนี่ยผมลืมปิดประตูนะครับ นะผมลืมปิดประตู นะครับ เหมือนคู่นี้นะครับตัวผู้ออกนะครับตอนนี้ยังตามไม่ได้นะครับ นะไม่รู้ว่าไปนอนที่ไหนมันมาแล้วผมจับไม่ได้ก็บินไปอีกเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นม้าเงิน นะครับเรามาดูม้าเงินนะครับวันนี้ สวยงามนะครับลักษณะของนกต่อดินนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับความชอบเขาไม่เหมือนกัน นะ จริงๆแล้วมันไม่ตื่นไม่ดิ้นขนาดนี้นะครับ ไม่ตื่นไม่ดิ้นขนาดนี้นะครับอยู่ที่ บางทีผมเข้ามามันก็ ใส่เสื้อไม่สวยงามใส่เสื้อมันสดเกินนะครับมันจะตื่นนะใส่หมวกก็ไม่ได้นะครับอยู่นี่นะครับ ใส่หมวกก็ไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็ ไข่แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะ แยกไข่นะครับพวกนี้คือจะแยกไข่ไปให้มือปืนทำงานนะครับเพื่อที่จะให้มันรวดเร็วกว่าเดิมนะครับผมนะให้มันรวดเร็วกว่าเดิมนะครับค่อนข้างจะไม่อยากมาวุ่นวายกับเขาเท่าไหร่นะครับแต่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูนะครับได้ชมนะครับ นะอยากให้ทุกคนได้รับชมนะครับว่าบ้านผมทำแบบนี้แบบนี้ นะครับมีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับนะถูกผิดตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้แลกเปลี่ยนกันได้ นะครับไม่จำเป็นต้อง รู้และไม่บอกนะครับผมรู้เท่าที่ ผม บอกได้เท่าที่รู้นะครับ นะผมรู้ตัวไหนผมก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำมาแล้วมัน สำเร็จแล้วมันไข่ได้นะครับมันไข่ได้แล้วก็มัน มีลูกมาได้นะครับสมัยก่อนก็ยากนะครับบางคนเขาไม่บอกผมเลย นะครับกว่าผมจะ ทำได้เนี่ยโอ้นะครับผมเสียนะครับเยอะเหมือนกันนะครับ นะอันนี้ค่อนข้างจะลวดลายสวยนะครับ แต่ละตัวนะครับสวยงาม นะครับชัดเจนเด่นสง่านะครับ งามตามหลัก นกเขาใหญ่นะครับผมนี่สวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็ไข่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไปให้มือปืนทำหน้าที่ต่อไปครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ดูอัปเดตเรื่อยๆให้รับชมครับสวัสดีครับ